นี่คืออะไรอะ หยิบ อ๋อ เจ้าโอลี่บอกให้เรา นำสิ่งนี้นะครับไปต่อไฟ ในห้อง อ๋อ จิ้มไปที่ Home Sweet Home นะฮะ ป๊าบ เนี่ย
Awesome! Look at that!
อ้าว
Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home? Well, that was a backup generator for just that building. And every building should have one. Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here. We're already halfway done. Hmm, but where to go next? Everywhere is pretty dangerous around here. That playhouse especially. Yuck! So, your best bet is probably the school. Catnap usually leaves that place alone. Sending you the key now.
อ๋อเขาบอกว่าเราต้องกลับไป ทำให้ gas generator ทำงานอีกครั้งนะครับแต่เขาบอกว่า หนทางข้างหน้านี้ จะอันตรายมากๆนะฮะแล้วก็เจ้าแคทแนปมันจะเล่นงานเราด้วย อืม ตอนนี้เขาเอากุญแจมาให้เราแล้ว อ่ะเราต้องกลับไปที่ โรงงาน gas generator อีกแล้ว เชิบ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 เราจะให้ให้ให้ ปิดทำไมอ่ะเอ้าเราได้กุญแจมาแล้วนี่ ทำไมเขาถึงปิด อาจจะต้องไปเข้าทางอื่นนะฮะ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน อ๋อเราต้องไปที่ school school คือตรงนู้นเหรอใช่เปล่าวะ หลังคาโค้งๆหลังคาแม่งก็โค้งหมดเลย เออมาอยู่ใกล้ๆสวนสนุกนี่ไง school เราได้กุญแจ school มาแล้วเราก็ต้องไป ที่ school นะฮะ ครับ มาเปิดประตูเข้ามาสู่โรงเรียน
The halls without a hall pass.
อันนี้เป็นเสียงโอเปอเรเตอร์เสียงตามสาย ในโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาไฟ ไปจิ้มตรงไหนวะเนี่ย อ่ะต่อไฟตรงนี้ ครับ อ่าเนี่ยแล้วก็ เปิดประตู ถึงจะเปิดไว้ตลอดใช่ไหมถ่านอีกแล้วเหรอ ถ่านอยู่ในนั้น ทางขึ้นไหมเปิดประตูไม่ได้ อ๋อนี่ไงประตูเอ้ยไม่ใช่ประตูทางที่ลงมานะครับ แล้วเราก็จะได้ถ่าน เราต้องไปหาทางขึ้นทางนู้น นี่ใช่เปล่า เฮ้ยว้าว้าย อุ้ยตัวอะไรวะ โอ้ยเราจะกล้าไปได้ไงวะเนี่ยกูอะ ตัวอะไรอะ เดี๋ยวมือไม่กล้าเดิน มีแบบ ปุ่มกดชะเง้อดูไหมวะ เอ้าเป็นประตูอ่ะแล้วประตูมันใช้ไม่ได้แล้วแล้วเมื่อกี้มันเดินไปไหนวะ
For your own safety.
วิขึ้นได้ไหมเนี่ยวิได้ด้วยนะครับ <coughs> อุ้ย โอ้ยขอโทษครับ <laughs> ไปเอาไฟจากมือเขียวตรงนั้นมาเปิดตรงนี้ได้ไหมวะ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนู้นก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ค่อยไปนะครับ ขึ้นไปทางนู้นก่อน ป๊าบป๊าบปื๊บอย่ามีอะไรตามมานะ <laughs> แล้วก็อย่ามีอะไรโผล่มาด้วยไปทางนี้ เออ หุ้ย มุดช่องแอร์ทีไร เสียวหลังทุกทีเลย ปึ๊บชึบอ่าอ๋อลงมาได้ฐานแล้วอ้าวแล้วกูจะออกยังไง อ๋อ มันมีทางให้ออกนะครับ ไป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  เราได้ฐานแล้วหนึ่งอัน ใส่ฐานก่อน นี่ได้แล้วหนึ่งอัน แล้ว ฐานอีกหนึ่งอัน นี่อะไร จ๊ะเอ๋เอานี่ไงฐานอีกอันหนึ่ง โอ้คิดเยอะไปหน่อยนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เราก็มาห้องนี้แล้วเปล่าวะ ยังนะครับยังไม่ได้มา ไปเรียวถ่านไปใส่มาแล้วเอาถ่านมาใส่เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ยังไงวะ ใส่ก่อน อ่าตอนนี้เรามีไฟแล้วนะครับเราต้องไปเปิดประตูนู้น ว่าจะวิ่งทันไหมวะเนี่ย มันทะลุตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย ได้นะครับเราต้องปั๊บ ไอ้วิ่งเลย ชอบ อือแล้วก็วิ่งเข้าไปเลยฟ้าบเมื่อกี้อีเจนั่นมาทางนี้ อย่าเพิ่งโผล่มาตอนนี้นะ ไม่รู้จะวิ่งไปไหนนะ โอ้ยนี่อ๋อดูวิดีโอก่อน นี่อ่ะฮะนั่ง เฮ้ยรูปอะไรอ่ะรูปไม้ อะไรสักอย่างนะครับ
Where are the children?
น่าจะเป็นเสียงของอีเจเมื่อกี้นี้
Are the children safe?
ที่มันเดินผ่านหน้าเราไปมันกินเด็กแน่ๆเลย
Can I see them?
<laughs>
No. Probably because he knew I'd kill them all.
อุ้ย นางบอกว่านางฆ่าหมดเลยนะครับ ฆ่าคนหมดเลยเหรอ โอ้ยนิสัยไม่ดีโอ้ คิว เอ็ม อาร์ เลยนะฮะ ฆ่าอุ้ย เฮ้ยใครเดิน เมื่อกี้ใครเดินอ่ะคือเมื่อกี้ผมหยุดเดินแล้วนะครับแต่มีเสียงเท้าเดิน Do not enter ห้ามเข้า ไม่เชื่อ <laughs> กูจะเข้า แต่เข้ายังไงก่อนเดี๋ยวก่อนหา ต้องหาตัวจุดไฟก่อนนะครับ นี่เอาถ่านอีกแล้ว ต้องใส่ถ่านอย่ามีอะไรโผล่มานะ <laughs> อย่ามีอะไรตามหลังมาด้วย ไม่เอา อุ้ย โอ้ โหมาเดินไปดูแล้ว <laughs> เออ แล้ว แล้วกูต้องเดินไปใช่ไหม ว้ายใครจะลงเออเอาไงดีมันเดินมาทางนี้อ่ะลงไปเจอแน่เลยว้าย เออเอาวะลงก็ลงเออเออเออ อุ้ย
Not a good listener, are you?
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหน เออ
You're a lot like the other humans in that way.
อุ้ยไม่มี อุ้ย
I wonder if your screams will sound like theirs too. <laughs>
เออ
I look forward to finding out.
นางก็คือ Miss Delight นะฮะ Miss Delight หัวทอง เดินหลอกหลอนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ โอ้ไม่นะเจ้าบ้าเอ้ยแล้วจะไปยังไงนะเนี่ย อ๋อต้องเปิดประตูอย่างนี้เหรอ เออลากออกมา ทางไหนก่อนดี เดี๋ยวเจออี Miss Delight นี่วิ่งขี้เต็มเกงเลยนะครับ <laughs> เมื่อกี้เราไม่เจอถ่านใช่ไหมไม่เจอนะเราต้องต่อไฟอันนี้ มา do not do not entry enter นะห้ามเข้า แต่เราเข้ามาแล้ว โอ้นี่ไง น่าจะเป็น Miss Delight นะครับโอ้นางเป็น คุณครูของโรงเรียนแห่งนี้นะ
Hello, students.
อ้าว ประตูปิด ตายแล้ววะ มีอะไรเปล่า ส่องก่อน น้าเอ๋ มีใครอยู่ไหมครับ เออ ปั๊บอ้าวเดี๋ยวเอ๊บ เชิบ อ้าวไม่ใช่อันนี้เหรอ อันไหนวะ ต้องต่อยังไงวะ อ้าว มาแปะอันไหนวะ แปะอันนี้เปล่า <laughs> ไม่ใช่ อ๋ออ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นเสาวะ <laughs> ต้องวนเสาก่อนเหรออ๋อ โอ้โห ต้องอ้อมเสาด้วยนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยว้ายเฮ้ยเดี๋ยว ไปเอามาเอาถ่านมาอย่าพึ่ง ว้ายอี Miss Delight ว้าย ว้าย ว้ายอย่าไปอยู่กับโกบออกไป ว้าย ไหนทางออกอยู่ไหน อุ้ยอีเหี้ย ว้ายอย่ามาอยู่กับฉัน ทางออกอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไอ้เดี๋ยว เหนื่อยหลบไป เฮ้ยอย่าหัวเราะดิ บ้า ว้า เปิดประตูเร็วแล้ว มันมาแล้ว ประตูประตู ว้าย เฮ้ยออกไป เฮ้ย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 ไอออกไปไว้ เฮ้ยเดี๋ยวกูจนมุม จนมุมแล้ว เฮ้ยเอาเอาไงวะ เดี๋ยว เออ อย่ายืนดักประตูดิเฮ้ยกูออกไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งสองสามวิ่ง วิ่ง เฮ้ยออกไปจากประตูว้าย อีเจ เฮ้ยเอ้าจิบเป่งอะกู ไม่มีไฟ วิ่งหนีมันวิ่งหนีมันมันอย่ามาตีกูนะ อย่ามาตีกูนะ ว้าย เอาไฟมาดิ หลบจากประตูออกมาวิ่งเหงื่อออกมือเลยเว้ย <laughs> เมาเปียก ตอนนี้มือมือเปียกมากครับ <laughs> เฮ้ย กูอย่าไปยุ่งกับกูนะไปแล้วกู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 ไปแล้ว อุ้ยเปิดประตูเร็วๆดิวาย ว้าย <laughs> เฮ้ยอยู่ไหนห้องอีกห้องนึงเอาสักไปทางไหนวะ เดี๋ยว เฮ้ย Miss Delight <laughs> นั่นมันประตูทางออกของกูออกไปหลบหลบ หลบไปดิ เออหลบไป <laughs> แปะแม่งเลย <laughs> เออนี่แน่โอ้โหแล้วดูมันถือไม้ ถือไม้อะไรวะน่ะเออลากเก้าอี้ใส่แม่งเลย <laughs> นี่ นี่เอาเก้าอี้ขว้างว้าย <laughs> ไม่ต้องหัวเราะกูไม่ขำ ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วแล้วประตูเปิดไงวะเนี่ย ประตูเปิดไงอะ ประตูเปิดยังไงเอออุ้ยมันไปไหนแล้ววะ เราจะออกไปยังไงวะ ปิดประตูได้ไหมมันไปไหนแล้วอุ้ยนั่นเหรอทางออกเหรออุ้ย ประตูอยู่นี่ ปิดประตูปิดประตูไม่ให้มันมา <laughs> เฮ้ยไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเปิดเร็วๆสิวาย <laughs> วิ่ง นี่คือการวิ่ง วิ่งแล้ว เอ้า เอา วิ่ง เปิดประตูได้ด้วย เราจะไปเอาไฟจากไหนอ่ะ อย่านะ เออเอาไฟจากนี่เหรอ เออ ว้าย ว้าย โอ้ย สยองมากกับ อี Miss Delight นะฮะ อี Miss Delight มัน <laughs> อยู่ในนี้เดี๋ยวกันนะ เมื่อกี้เรามีประสบการณ์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> รอบนี้คงจะไม่กลัวแล้วล่ะ <laughs> เปลี่ยนมือก่อน เอานะ เตรียมตัว <laughs> อึ๊บ ป้าเปิดแล้วเราก็วิ่งไปตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้วว้าย <laughs> เอาถ่านแล้วก็ไปเลย <laughs> เปิดประตู ว้าย ใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ทำไมมันรอบนี้มันวิ่งเร็วกว่าเดิมวะ เอา เดี๋ยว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 เอาเอาเอาไฟมาว้ายมันมันจะมาดักประตูเนี่ย เอ้ย โอ้ยทำไมเอ้าไฟดับอีก เวรแล้ว <laughs> มิดตีไรอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งนะอ้ายออกไปก่อน เฮ้ยให้ฉันไปทางนู้นก่อนนะ อย่าเพิ่งทำอะไรกู ไม่ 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 ว้าย เฮ้ยมานี่ตามมานี่ เออวิ่งวิ่งดิเร็ว มาเปิด เออเอาแขนกูขึ้นมาอ่าแล้วก็เข้าห้องนี้จำได้เออ อย่าไปมองข้างหลังสิ <laughs> วิ่งอย่างเดียวอย่ามองข้างหลัง เฮ้ย มาทางนี้เออจำได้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  ประตูห้องน้ำเข้าไม่ได้นี่ใช่ไหม อุ้ยเราต้องไปเอาไฟอ่ะลืมเลย เวรแล้วมันอยู่ไหนวะ โอ้ยมันอยู่นี่โอ้ยเดี๋ยว <laughs> ออกมาเออกูจะเข้าทางนั้นอ๋อมันมีทางทะลุ เดี๋ยวเราไปทางนู้นนะฮะวาย เอออย่ามองข้างหลังอย่ามองข้างหลังชอบหันไปมองข้างหลังจังเลยเดี๋ยว เอาไฟมา เอาไฟมาแล้วก็วิ่งไปทางนี้ วาย มันดักเดี๋ยว เดี๋ยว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 เอาไฟใหม่ จะใส่หน้ากากทำไม อ้าวเวรแล้ว เดี๋ยวนะคุณผู้ชม วนแล้วทีนี้วนแล้วขอขอวนรอบโต๊ะก่อน เข้ามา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  เออเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน นี่เลยก็ค่อยๆคุยกันนะฮะ <laughs> เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเออเข้ามาก่อนเข้ามาคุยกัน มีประตู ว้าย เอาไฟ วิ่งเอาไฟแล้ววิ่ง ไฟอย่าเพิ่งดับไฟจ๋าอย่าเพิ่งดับนะ เออเปิดเร็วๆเปิดเร็วๆแล้วก็ทางไหนวะ เมื่อกี้มาสุดแค่ทางนี้ อุ้ยต้องไปเอาไฟอ่ะ ตรงนี้เลยแล้วกัน จับ อุ้ย ถึงไหม เฮ้ย ว้ายถ่านถ่านจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน เออใส่ถ่าน ไปเดี๋ยวก่อน ว้าย ทำไงอ่ะ ต้องทำไงวะ ดึงถ่านกลับได้เปล่าอุ้ยดึงได้ดึงถ่านกลับได้ ไปเข้าไป เออใส่สองอะไรวะ อย่าจี้ตูดดิวะ เอออย่าพึ่ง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 อยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยว เปิดไฟ เออ เออวิ่งอ้อมอย่าพึ่งมานะ ว้ายโอ้ยประตูเปิดแล้วแต่มัน ยืนขวางอยู่ มาทางนี้เร็วเดี๋ยวดับเดี๋ยวไฟหมด มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมาทางนี้ก่อน ว้ายว้าย ว้ายตามกูไปอีกประตูปิดแล้วยังตามไปอีกเดินทะลุประตูได้ด้วยแม่ง ทางไหน ปิด ปิดแล้ววายวาย วาย ตายซะตายตายสมหน้าแม่งตายเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ย เหนื่อยมากเลยมือมันตายยังวะเนี่ย เออ โดนประตูทับซะสมน้ำหน้านี่นะนี่นะ โอ้ยังเหนื่อยนะฮะคุณผู้ชมขอบอกเลยว่าเหนื่อยมากโอ้โหดูนี่คือ ไม้ที่มันถือมาจะมาตีเรานะ <laughs> โอ้โหมันใส่ตะปูด้วยเออ ไปดีกว่าเดี๋ยวมันตื่นนะฮะ เดี๋ยวมันลุกขึ้นมา <laughs> โอ้ย
I'm Hoppy Hopscotch. Wanna try hopping to the moon with me?
อ๋อ Hoppy Hopscotch นะฮะ
On three with me.
เออตอนนี้สบายใจแล้ว
One. Again.
หนีพ้น
One, two, three.
นะ
Nope.
ไอ one two three
Still didn't make it.
วินี่อะไรอะ เก็บ โอ้กดเลขสามคืออะไร โอ้นิ้ว อุ้ยหูยิงได้ด้วยว้าวยิงปืนพลุนะฮะ พอยิงได้ห้านัดแล้วก็รอ reload อ๋อเป็นแสงไฟ เออเข้าท่าอันนี้อะไรเนี่ย Cushion Equipment Request อ๋อต้องใช้อันนี้ อ๋อ มืดจังเลยอ่ะ โอ้โห นึกว่าจะสว่างอ่ะเอ้ย ไม่ได้สว่างเท่าไหร่เลย <laughs> โอ้ย โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยว <laughs> กว่าจะผ่านนะครับ โดน อี Miss Delight นี่ทุบตายไปประมาณสักสองรอบได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะฮะ <laughs> ไปทำให้หัวใจเต้นเบาลงหน่อยนะ ตอนนี้หัวใจเต้นแรงมากเลย <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe พี่หมีด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย <laughs>